ก็ดูบรรยากาศความสวยงามของเมือง ก็ว่ากันไปนะจ๊ะทุกคนจ๋า พี่น้องตอนนี้เฮากำลังจะย่างไปกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อจะไปหาอะไรกินข้าวกัน นะแต่ว่าคนเยอะมากเลยพี่น้องจ๋าดูสิ คนเต็มถนนหนทางไปหมดเลยทุกคนดูสิ ป้าดูคนรอซื้ออันนั้นนะ คนรอซื้อไอติมอ่ะพี่น้องจ๋าเห็นไหม เนี่ย อุ้ย เฮ้ยบายเช็คอิน ทุกคนมาดูบรรยากาศตอน6 โมงเย็นนะ6 โมงเย็นแดดจัดจ้านมาก ร้านกำลังเปิดตอน6 โมงเย็นนะจ๊ะ สังเกตดูร้านที่สเปนจะเปิดแต่หัวค่ำ <laughs> เดินไปเรื่อยๆเนาะ เยอะมากเลย ดูตามบรรยากาศนะตามทาราสนะทุกคน หนักหนาสาหัสมากคุณพนักงานนี่คงจะแบบว่า ใช่ไหมพนักงานที่ทำงานคงจะเหนื่อยมากทุกคน นี่น้องเธออุ้ยเต็มร้านเลย ที่เรามากินข้าวกันนะเนี่ย ทุกคนเต็มร้านเลยดูสิ เห็นไหมข้างในไหม ปาซิโทคนก็หลายแต่สู คุณอ่ะ อุ้ยเห็ดอย่างอยู่เนาะน่ะเธอ คุณอ่ะ เปรี้ยวแท้ ทุกคนเปรี้ยวมากเลยนะ <laughs> ใส่พี่น้อง ดูสิมีเด็กน้องเด็กน้อยอะไรเงี้ย เยอะมากเลยได้ดูฝั่งนู้นนะ วันเสาร์อาทิตย์คนกับสิหลายสิพี่น้องแล้วก็จะมีคนนั่งเต็มแบบนี้นะมาดูกัน ใส่หลายนางงาม นางงาม What you want to eat today นางจะกินหยังมันนี่
Paella.
ฮะ
Paella.
ปลาเอยามันเหมือนปลายายา
Paella.
ปลาเอยา
In Spanish. Paella.
โอเค เดี๋ยวขอชิหมุนจะสาไปหน่อย เราจะเดินขึ้นคูไปนะ เดินขึ้นคูไป เนี่ยโอ้ มีเก่งยากน้ำโอ้ <laughs> พี่น้อง คอยก็สิรอดวันนี้คนก็สิมาหลายอยู่ เดินดูบรรยากาศ ไปหาร้านกินข้าวมันจะไปกินร้านไปกินอาหารสเปนหรอพี่น้อง นะ ก็ อย่างที่เห็นนี่แหละจ้ะคนก็ พลุกพล่านมา อันนี้2 ทุ่มเลยเด้ ไปร้านกับเขามันสิมีหม่องนางบ่ข่อยว่า น้องจ๋า เบิ่ง ให้เบิ่งก็สัตว์ตามลงตามร้านคนเต็มเลยนะ ดูสิ ในร้านเบเกอรี่ที่เรามากินข้าวกัน นี่ก็ร้านนี้ก็จะมีคนนั่งตลอดเลยนะ อุ้ยเก่งหล่อจังเลยทุกคนดูสิ <laughs> พี่น้อง มาส่องมาส่องเนาะมันไม่อย่างหลายมาสวัสดีทักทายเพราะว่าวันนี้ดูมาจากข้างดูมาจาก โรงแรมที่พักแล้วนะที่บ้านที่พักแล้วนะพี่น้องดูสิ มันอะไรนะ มันต้องเก็บไว้นะพี่น้องบรรยากาศเห็นไหมโอ้ยแฟนตัวขึ้นเลย คือมันต้องเก็บไว้เห็นไหมตรงนี้สวยไหม เนี่ยคนก็นั่งเต็มเลย นั่งเต็มทะลุงทะลาดเลยนะ เนี่ยมาดูทุกคนพามาชม เบิ่งอากาศร้อนเขาก็จะกินอาหารมันอุ้ย จุดทูบจุดธูปอะไรจ๊ะคุณหล่อมาก อุ้ยอีอย่างนี้ยักษ์ตัวนี้พี่น้องยืนอยู่ข้างหน้าปล่อยนี่ ยักษ์ด้วยนี่ เห็นบ่ คนขึ้นมาหลาย ยายเลยคือสิห่อนครับยายแล้วผัดวี่ผัดวี่ของยาย คุณน่ะคนมาแต่แสจึงหลายตัว คุณนี่ พี่น้อง ประเทศนางเห็นอย่างอยู่นี่พี่น้องจ๋า โอ้ยังบ่ได้ ยังบ่ได้พี่น้อง ไปทางใดบัดนี้เขาจะไปทางใด เขายังบ่ได้ จะเบิ่งเห็นบ่พี่น้องบรรยากาศเด้อคือบ้านเฮาบ่ เป็นนางงามไกลไปโกเวียนไป รถตำรวจอ๋อรถตำรวจมาบัง ตามนางงามไป เขาก็ไปสิ
Let them pass.
ระวังจะยื่นล่อรถตำรวจผ่านไปกะ เบิ่งบรรยากาศเด้อ รถตำรวจก็ผ่านไปพี่น้องจ๋า อุ้ย พ่อเขาทำไมหล่อจังเลยนะไม่นะ เนี่ยพี่น้องจ๋า ที่เขาไม่ขายตุ๊กกระโปรงด้วยนะ ลูกโป่งลูกโป่งอะไรอย่างเงี้ยโน่นนี่นั่นพี่น้องจ๋าเห็นไหม สวยบ่สวยเนาะพี่น้องจ๋า